คุณกำลังฟัง Rabbit Start Podcast กับรายการ Business Bedtime Story นิทานก่อนนอนสอนธุรกิจ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กลับมาเจอกับหมวยเล็กอีกเช่นเคยนะคะ ใน EP นี้เนี่ยเราได้เอาเคสธุรกิจมาย่อยง่ายให้กลายเป็นนิทานค่ะ ในตอนนี้ที่ฟังอยู่เนี่ยมีใครเป็นเด็กจบใหม่ผู้ไร้ทิศทางบ้างคะ รู้สึกว่างงๆกับชีวิตอยู่ มีคนบอกว่าให้ตั้งเป้าหมายในชีวิต เฮ้ยแต่พอเอาเข้าจริงมันยากกว่าที่คิดค่ะ ไม่ผิดเลยที่รู้สึกแบบนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่เคยมีใครมาสอนค่ะว่าในชีวิตเราเนี่ยควรวางแผนยังไง แต่ว่าตอนนี้เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าเราจะแชร์วิธีกำหนดชีวิตด้วยมือของเรายังไง ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ กับนิทานที่มีชื่อว่า เส้นทางความสำเร็จของเด็กสาว ก่อนจะเริ่มฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำนิทานสนุกๆที่แฝงไปด้วยแง่คิดทางธุรกิจออกมาเล่ากันเยอะๆนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณเกาะลอยฟ้า มีเด็กสาวคนหนึ่งค่ะ เธอชื่อว่าดรีม เธอเป็นคนที่มีชื่อเหมาะกับนิสัยมากเลยนะคะ เพราะว่าเธอมักจะล่องลอยไปกับความคิดของเธอ แต่ว่าน่าแปลกค่ะที่เธอไม่เคยรู้ตัวเลยว่าเธออยากทำอะไรในอนาคต จริงๆแล้วฉันอยากทำอะไรนะ นี่เป็นคำถามที่เธอคอยถามตัวเองค่ะ ตั้งแต่เธอยังเรียนไม่จบ หากมีใครมาถามถึงเป้าหมายชีวิตเนี่ย เธอก็มักจะตอบแบบขอไปทีค่ะว่า ก็อยากทำให้สังคมดีขึ้น คำตอบนี้ฟังดูดีค่ะ แต่ว่าตัวเธอเองก็รู้ค่ะว่ามันว่างเปล่า ไม่มีรูปธรรมอยู่ในนั้นเลย อยู่มาวันนึงค่ะ ดรีมก็ได้รับการ์ดเชิญให้ไปงานเลี้ยงรุ่น เธอดีใจมากที่จะได้เจอเพื่อนๆค่ะ บทสนทนาเนี่ยผ่านไปอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งหัวข้อวนกลับมาที่เรื่องของการงานค่ะ เพื่อนๆของเธอหลายคนเนี่ยดูมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ แต่ละคนดูมีเรื่องเล่า ดูมีความสำเร็จ ดูมีทิศทาง ดูมีเป้าหมายที่ชัดเจน ฟังดูแล้วเนี่ยดรีมก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตัวเล็กลงเรื่อยๆ เธอเอาแต่มองไปรอบวงสนทนาค่ะ แล้วก็คิดว่า โอ้ my god ทำไมมีแต่คนประสบความสำเร็จ มีฉันคนเดียวหรือเปล่าที่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ในขณะที่ดรีมเนี่ยกำลังตกอยู่ในความคิด จู่ๆก็มีเสียงหนึ่งแทรกเข้ามาค่ะ ผมเหรอ ตอนนี้ผมกำลังพัฒนาเครื่องบินอยู่น่ะ รอดูได้เลย เป็นเสียงของสกายค่ะ หนึ่งในเพื่อนรักของดรีม เขามีความเชื่อว่าเขาเนี่ยจะสามารถบินได้ ซึ่งมันฟังดูตลกแล้วก็เป็นไปไม่ได้ในสายตาคนอื่นใช่ไหมคะ จากนั้นเนี่ยก็มีเสียงซุบซิบดังขึ้น สกาย หายหน้าไปนาน แต่นายก็ไม่เลิกเพ้อเจ้อ ตั้งแต่ตอนเรียนและแน่วแน่ในความคิดจริงๆเลยนะ เพื่อนๆรอบข้างเนี่ยเขาได้แต่หัวเราะความคิดของสกายค่ะ แต่ว่าสกายเนี่ยกลับรับคำอย่างไม่ทุกข์ร้อนเลย แน่นอน อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ เขาตอบพร้อมกับรอยยิ้มที่มั่นใจค่ะดรีมมองเพื่อนของเธอด้วยความสงสัยว่า อะไรอะคนต่อต้านขนาดนี้ทำไมเขายังมุ่งมั่นที่จะไปทางนั้นอยู่ ความมั่นใจของสกายเนี่ยทำให้เธอรู้สึกทึ่งแล้วก็ปลุกปั่นความรู้สึกในตัวเธอค่ะ เมื่องานเลี้ยงจบลงเนี่ยดรีมก็ไม่รอช้าที่จะเข้าไปคุยกับสกายทันที สกาย ขอถามหน่อยได้ไหม นายดูเชื่อมั่นในความฝันนั้นจัง ทำไมนายถึงรู้อะว่านายมาถูกทางแล้ว เอาตรงๆนะ ผมไม่รู้หรอกว่ามาถูกทางหรือเปล่า ที่ลงทุนทั้งแรงทั้งเวลาไปอะ อาจจะเสียเปล่าไปเลยก็ได้ แต่ผมมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนอะ ถ้าผมไม่ลงมือทำแล้วก็เอาแต่คิด ผมคงยืนอยู่กับที่ ภาพความฝันก็อาจจะ ไม่มีวันเกิดขึ้นจริงได้ หลังจากบอกลาเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เตรียมตัวเข้านอน คำพูดของสกายเนี่ยไปจุดประกายบางอย่างในใจของดรีม จนทำให้เธอนอนไม่หลับทั้งคืนเลย เฮ้ย ฉันต้องเริ่มสร้างเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน ฉันต้องมีทิศทาง ดรีมบอกกับตัวเองค่ะ ตอนนี้ค่ะ เธอจินตนาการภาพในหัวที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงความเป็นจริงมากขึ้น ว่าจุดมุ่งหมายของเธอเนี่ยคือการได้พบกับสิ่งที่ใช่ สิ่งที่เธออยากทำจริงๆ เธอไม่เคยรู้สึกกระตือรือร้นขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ แต่ก็มีบ้างนะคะที่ความคิดเนี่ยมันอาจจะคิดออกไปไกล จนทำให้ต้องย้อนกลับมาถามตัวเองหลายๆครั้งค่ะ ไร้ทิศทางอีกแล้วดรีม ต่อไปควรจะทำอะไรต่อ ควรจะทำอะไรต่อ กลับมากลับมากลับมา เธอแก้เกมวกวนในสมองนี้ด้วยการนึกถึงสกายค่ะ ทำไมเขาถึงดูมั่นใจในสิ่งที่ทำนักอะ ด้วยความหมกมุ่นครุ่นคิดค่ะ ความคิดเนี่ยก็ค่อยๆตกผลึกว่าสกายไม่ได้ลองทำนู่นนี่ไปเรื่อยค่ะ แต่ว่าเขาเริ่มจากการมีแผนที่ชัดเจน พอเห็นแบบนี้ค่ะ ดรีมก็เลยเขียนรายการในสิ่งที่อยากทำออกมาค่ะ กลายเป็นรายการยาวเหยียด ทั้งวาดรูปเอยทำอาหาร เขียนบล็อก ถ่ายภาพ สอนหนังสือ แล้วก็อีกมากมาย เธอตัดสินใจเริ่มจากสิ่งใกล้ตัวก่อนค่ะ ก็คือการทำอาหาร โอ้ my god ไข่เจียวของฉันอร่อยมาก ฝีมือการทำอาหารของเราก็ไม่แย่เนี่ย แต่หลังจากที่ทำไข่เจียวไปแค่จานเดียวค่ะ ทำไปสักพักเนี่ยเธอก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่อ่ะ แล้วเธอก็ไปเก็บ list ที่เหลือค่ะ แล้วก็เบื่อ แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆ โอ๊ย ทำไมมัน ยากอย่างเงี้ย ความผิดหวังแล้วก็ความสับสนเริ่มกลับมาอีกครั้งค่ะ วินาทีนี้ค่ะ เธอตัดสินใจโทรถามสกายค่ะ แล้วเธอก็ได้คำตอบมาว่าการทำอะไรสั้นๆเนี่ย มันอาจจะเร็วไปที่จะตัดสินว่าชอบหรือไม่ เขาได้แนะนำให้เธอลองกำหนดตัวชี้วัดขึ้นมาค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าตัวเองจะพัฒนาได้ไหมเนี่ย หรือว่ามาถูกทางหรือยัง สิ่งที่ทำมันต้องมีการวัดผลได้ค่ะ ดรีมเนี่ยก็กลับมาสู่ list รายการอีกครั้งค่ะ คราวนี้เนี่ยเธอไม่ได้เขียนรายการเพิ่มหรืออย่างใดค่ะ แต่ว่าเธอใส่รายละเอียด แล้วก็ใส่ตัววัดเข้าไปในรายการเดิมเนี่ยแหละค่ะ อย่างเช่นว่าเธอจะต้องวาดรูปให้ได้5รูปภายใน2สัปดาห์ เธอเริ่มลงมือทำตามแผนอย่างจริงจังค่ะ ครั้งนี้เนี่ยมีการกำหนดเวลาชัดเจน มีเป้าหมายแล้วก็หน่วยวัดที่วัดผลได้ มีตารางติดตามความก้าวหน้าด้วยนะคะ คราวนี้เนี่ยภาพวิสัยทัศน์ของเธอที่จินตนาการก็ดูชัดมากขึ้นไปอีก เธอไล่ขีดฆ่ารายการแล้วก็ยิ้มอย่างภูมิใจค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ มีโรคระบาดในนกยักษ์เกิดขึ้น การเดินทางทั้งหมดบนเกาะลอยฟ้าก็เลยต้องหยุดชะงักค่ะ เพราะว่าไม่มีนกให้ขี่ มันเลยทำให้แผนที่เธอวางไว้บางส่วนเนี่ยล้มไม่เป็นท่าค่ะ และในขณะที่เธอกำลังเศร้าค่ะ ก็มีเสียงเครื่องยนต์จากไกลๆดึงความสนใจของเธอ เธอมองขึ้นไปบนท้องฟ้าค่ะ เธอก็เลย เฮ้ย นั่นมันเครื่องบินของสกาย ความฝันของสกายเนี่ยที่เคยถูกคนมากมายมองว่าเป็นไปไม่ได้ และก็เอาแต่หัวเราะเยาะเนี่ย ตอนนี้กำลังกลายเป็นจริงค่ะ และมันก็กำลังบินอยู่ตรงหน้าเธอนั่นเอง คำพูดของสกายเนี่ยลอยเข้ามาในความคิดของเธออีกแล้วค่ะว่าการขับเครื่องบินน่ะมันมีเส้นทางที่จะไปก็จริง แต่ว่าลมพายุมันเปลี่ยนแปลงเส้นทางได้เสมอ ถ้านักบินไม่ยอมปรับเส้นทาง ก็ไม่มีวันไปถึงจุดหมายหรอก เป้าหมายมันก็คือการบินไปให้ถึงจุดหมายนั่นแหละ ไม่ใช่บินตามเส้นที่ตั้งไว้อย่างเดียว มันไม่มีอะไรตายตัวหรอกนะดรีมก็เลยฉุกคิดขึ้นมาได้ค่ะว่า อ๋อ มีแผนที่ชัดเจนเนี่ยก็เป็นเรื่องดี แต่ว่าก็ต้องยืดหยุ่นด้วย เป็นไปตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปดรีมก็เลยค่อยๆปรับตารางของตัวเองใหม่ค่ะ แทนที่วันนี้จะวาดรูประบายสีน้ำใช่ไหมคะ เธอก็เลยเปลี่ยนมาใช้ดินสอขาวดำเพียงอย่างเดียวค่ะ ซึ่งมันก็ดูสวยไม่แพ้กันเลย สุดท้ายเนี่ยเธอก็เข้าใจค่ะ ว่าการมีวิสัยทัศน์และก็เป้าหมายที่ชัดเจนเป็นเรื่องสำคัญค่ะ การลงมือทำแล้วก็มีตัววัดผลเนี่ยจะเป็นเข็มทิศที่ช่วยนำทางค่ะ แต่แค่นั้นไม่พอค่ะ เพราะว่ามันต้องมีการยืดหยุ่นปรับเข้ากับสถานการณ์ด้วย ดรีมมองออกไปนอกหน้าต่างค่ะ เห็นเครื่องบินของสกายเนี่ยยังบินวนอยู่บนท้องฟ้า เพราะโลกใบนี้ไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ แต่คนที่มีวิสัยทัศน์ชัดเจนเนี่ย วัดผลเป็นระบบ และก็รู้จักปรับตัวเท่านั้นค่ะ ที่จะทำให้ฝันกลายเป็นจริงได้ เส้นทางข้างหน้าของดรีมเนี่ยยังคงเปิดกว้างอยู่นะคะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเธอไม่ได้ล่องลอยเหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ ก็มีเข็มทิศนำทางแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าชีวิตของคนเราแต่ละคนค่ะ ก็เปรียบเสมือนองค์กรหนึ่งที่ต้องการทิศทางแล้วก็เป้าหมายที่ชัดเจน ซึ่งมันจะไม่ค่อยเกี่ยวเลยนะคะ ว่าคนอื่นจะมองเรายังไง เหมือนกับดรีมในตอนแรกค่ะ ที่ความคิดของเธอเนี่ยไม่ค่อยเป็นหลักเป็นแหล่งเท่าไหร่ และเธอก็ยังเอาความคิดของเธอไปแขวนไว้กับความคิดของคนอื่นด้วยนะคะ ว่าเขาจะมองยังไง แต่ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วค่ะ ว่าเธอต้องวางเป้าหมายแบบไหน แล้วก็มีวิสัยทัศน์แบบไหน เธอก็เริ่มที่จะวางแผนได้อย่างเฉียบคมมากขึ้น เป็นยังไงกันบ้างคะกับนิทานของเราในตอนนี้ การจะตอบคำถามว่าอยากทำอะไรในอนาคตเนี่ย เราต้องเริ่มไปจัดการที่ความคิดค่ะ พอดรีมรู้แบบนี้วิธีการดำเนินความคิดเกี่ยวกับอนาคตของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไป trick ที่ดรีมนำไปปรับใช้เนี่ยคือการให้ vision กำหนด mission แล้วก็เรียนรู้ระหว่างทางเอาจาก action ค่ะ เหมือนกับโดฟค่ะ ที่เดิมทีเนี่ยเขาเป็นเพียงแบรนด์สบู่ธรรมดา แต่พอพวกเขาปรับวิสัยทัศน์แล้วก็เปิดตัวแคมเปญ Real Beauty ค่ะ ที่มุ่งเน้นไปที่ความงามที่หลากหลายแล้วก็เป็นจริง แบรนด์กลับโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดค่ะ สิ่งนี้เลยพิสูจน์ให้เห็นค่ะว่าวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนเนี่ยแหละค่ะ มันจะเปลี่ยนแปลงธุรกิจได้อย่างมหาศาล ลองคิดดูนะคะว่าถ้าวันๆเนี่ยเราเอาแต่ตามหาว่าเป้าหมายของเราคืออะไร เราก็จะไม่ได้กำหนด vision เนาะ แล้วเราก็จะไม่ได้ลงมือทำด้วย แล้วเราก็จะกลับมาที่ loop งงๆเหมือนเดิมค่ะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ ตอนนี้ยังเคว้งอยู่ไหม ลองทำความเข้าใจการตั้ง vision ดูสิคะ แล้วให้ action คอยบอกว่าเราต้องปรับตัวยังไง จริงๆ เริ่มจากสิ่งง่ายๆก่อนก็ได้นะคะ พอเราใช้บ่อยๆเนี่ย การตั้ง vision ของเราก็จะคมขึ้นเอง